สงครามพม่ากับสยามได้เกิดขึ้นแล้ว ในปี 2137 ถึง 2148 ใน ค.ศ. 1592 สยามได้เข้าโจมตีพม่า ฝั่งสยามได้ส่งกองทัพไปโจมตีพม่าเป็นจำนวน 50,000 นาย ฉันฆ่ามันได้แล้วเพื่อน ฆ่ามันเลยดีมากเพื่อน ฆ่ามันต่อจะได้ชนะมัน ไปเลยเพื่อน บุกต่อเลย เฮ้ย ธนูยิงมาเพื่อน ฉันหนีก่อนนะ เฮ้ย ฉันหลบได้ แล้วฉันล่ะ ให้เพื่อนรอฉันด้วย เพื่อน จะไปไหนอะเพื่อน รอฉันด้วย <laughs> ฉันต้องรีบหนีแล้ว ไม่งั้นธนูยิงใส่ฉันแน่เลย ต้องไปก่อนแล้ว <laughs> เฮ้ย มันอยู่นั่นนี่เอง ต้องไปหาดูมันเรียบร้อย ไหนมันตายยังเนี่ย น่าจะตายแล้วนะ ไหนไปดูสิ โอ้ มันตายแล้ว ไปบุกต่อ อ้าฮะ ฉันตาย ไปดีกว่า ไม่อยากไปสนใจนั่นเลย ไปละ ฮ่าฮ่า ฉันตาย เฮ้ย เพื่อนนั่นแหละ ดีมาก ฆ่ามัน เฮ้ย นายดีสุดๆ เลย ฆ่ามันเรียบร้อยแล้ว แต่ไปบุกต่อเลยนะเพื่อน หายตัว เพื่อน ฉันฆ่ามันได้แล้วหนึ่งตัว แล้วเพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ย เพื่อน เฮ้ย นายอยู่ไหน เอ้า อยู่ไหนเนี่ย ไปแล้วนะ เอ้า อยู่ไหน เสร็จไปแล้วมั้ง ไปแล้ว สยามได้เข้ายึดสำเร็จ สยามได้เข้ายึดพม่าสำเร็จ ก็จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์เพื่อมีความผิดพลาดตรงไหนบอกด้วย จบ